สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง คุยข่าววงในกับพ่อยุทธนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเครดิตภาพในคลิปนี้นะครับ จากไลฟ์สดของพ่อยงยุทธลำเพลิน Official นะครับ มี เอฟ ซี นะครับถามเข้ามาในไลฟ์สดของพ่อยุทธนะครับ เพิ่นก็ได้ถามว่าศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีตั้งเยอะแยะนะครับ แล้วก็อีกตั้งหลายคนเสียงดีๆ คือบ่ได้ออกเพลงออกซิงเกิลเรื่องนี้พ่อยุทธเราก็ได้ตอบแทนนายห่างโจวานะครับให้ เอฟ ซี ใจเย็นๆก่อนนะครับเฮาต้องเบิ่งกระแสของแฟนเพลงนำครับบ่แม่นว่าเฮาสิอัดอัดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แฟนเพลง เอฟ ซี เพิ่นต้องการหยังนะครับ ผู้ใดกำลังดังตอนนี้เฮาก็ต้องไปดันคนนั้นซะก่อนนะครับ เพราะว่ากระแสกำลังมานะครับสำหรับคนอื่นๆนายห่างโจเราก็เว้าอยู่นะครับ ว่าให้รอเวลาและโอกาสนะครับ หรือถ้าบ่จังซั่น เอฟ ซี คนใดมีกำลังทรัพย์นะครับ อยากสิดันศิลปินคนใดก็มาเฮ็ดให้ศิลปินคนนั้นได้นะครับ ทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมที่สิสนับสนุนนะครับ และก็หาคู่เพลงหาห้องอัดให้นะครับ ราคาก็บ่แพงนะครับ พ่อยุทธละว่าคือจังบ่าวเอกนี่แหละครับเราก็เฮ็ดเพลงของเราเองนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี สนับสนุนพร้อมนะครับ เราก็เฮ็ดได้เลยทันทีนะครับ
ก็ฝากนะครับ อยากให้บอสสนับสนุนแต่ลูกสาว เพราะมีสมาชิกหลายคนที่มีความสามารถยกตัวอย่างเพลงของมณะให้ซ้อมก่อนเพลงนางฟ้านาฮัน ป่านนี้ยังบ่มีวี่แววเลย มันต้องเบิ่งตลาดนั้นตัวพี่น้องต้องเข้าใจนำเด้อนะครับ ในการลงทุนนะครับ ต้องเบิ่ง เอ่อ ระยะเวลานำ บางเทื่อเฮาก็อยากสิ สิเฮ็ดสิดันอยู่พี่น้องครับ แต่เมื่อกระแสมันมา เมื่อกระแสผู้ใดมาเขาก็เฮ็ด เขาก็ต้องอัดผู้นั้นก่อนครับ ภูสาระดอกบัวออกเพลงจังหวะไม่ดี ดับอนาถเลยเด้อ กระแสบ่มาก็รอก่อน ต้องรอเด้อพี่น้องเด้อ ต้องรอสักก่อนครับ บ่แม่นว่าเอามาฮอดแล้วสิไปเฮ็ด ปุบปับไปทุกอย่างอยู่ที่จังหวะและเวลา ยิ่งเห็นสมัยก่อนพี่น้องครับ สมัยตะกี้พยุทธจัดรายการวิทยุ มนต์แคนแก่นคุณไพพงศธรหมู่นี่ มาออกรายการ เออ สาวมาด สาวใดแน่ล่ะมาออกรายการน้องพยุทธกับสัมภาษณ์จังซี่ เพิ่นก็รอมาบ่น้อยปีครับพี่น้อง โอกาส ช่วงที่เพิ่นเปิดตัวยังคอยที่ซอยเดิมจังซี่ แล้วการ อีหยังก่อของไผ่พงศธรเพิ่นมาเข้ารายการอยู่ก็จังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นรอจังหวะ ได้ยินอาจารย์สลาแล้วเว้าบ่ซั่น แล้วว่านักร้องคนนี้ เห็นความตั้งใจของพี่มนต์แคนแก่นคูน มานั่งอยู่หน้า เอ่อ มานั่งอยู่หน้า หน้า หน้าลิฟต์ติ หน้าลิฟต์เพื่อมาอั่น เพื่อสิมาเข้าค่าย นั่งตั้งแต่เช้าเท่าค่ำแล้วว่าเหลียวเห็น ข้อติดขัดก็คือหยังก็แล้วว่าข้อติดขัดก็คือมนแคนเป็นเป็นข้าราชการ เป็นทหาร เฮ็ดไปแล้วก็สิบ่มีเวลาเวลาที่สิมา ที่สิมาค่ายเพราะว่าเพิ่นมีงานประจำจังซี่ มันมองหลายอย่างหลายทางพี่น้องครับหลังจากนั้นอาจารย์สวัสดิ์เอออาจารย์ สลาแล้วก็เลยเอามนต์แคนไปอัดโดยลงทุนเอง เปิดแล้วมันติดมันติดทั้งค่ายจังหลับที่หลังจังซี่ได้พี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอที่จังหวะเด้อ เอฟ ซี ของ ของน้องมะนะ เอฟ ซี ของน้องชูใจ เอฟ ซี ของศิลปินรุ่นรุ่นต่อไปนะครับ อืม จะต้องรอต้องรอเบิ่งต้องรอจังหวะครับทุกอย่างมีจังหวะของมัน อืมคือพูด ตามจริงแล้ว สวัสดีพยุทธแม่ติงสบายดีบ่จ้ามือเปิดวงเจอกันเด้อแก้วตาธิดาพญาแลครับผม สวัสดีพี่ใหญ่ครับอ่อนพนาวสันอรุณสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ครับของแบบนี้อยู่ที่จังหวะและเวลาใจเย็นๆเมื่อถึงเวลาก็ได้ เห็น เอฟ ซี ไปป่วนช่องน้ำเพชรมากขอพูดหน่อยเถอะ เรื่องหยังเรื่องเรื่องเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษเด้ มนแคนเราเคยมีอัลบั้มมาก่อนแล้วนั่นเห็นบ่พี่น้อง มาน่ารออีกจัก จักจักข้าวเด้อพี่น้องเด้อจังออก น้องมันเราต้องปลุกลิงให้ดูแมนกว่านี้หน่อย น้องผู้ใหญ่บ้านไล่ให้ออกไปเต้น ปานนั้นยังมายืนด่าให้คนเข้ามาเม่นอีกเขาจะไม่เชื่อผู้ใหญ่เลย โลมมาก ทำหน้าเกลียดมากครับดูแล้ว เอาน้องๆก็คงสิคอยปรับตัวแก้เด้อพี่น้องครับต้องไปดูบอสไลท์ครับชี้แจงไว้อยู่ใจร่มๆนะครับใจเย็นๆครับ แต่ผู้ใดเฝ้าก็อัดให้น้องเลยพี่น้อง เออบอสโจแล้วเป็นคนบอกยังไงสันนี่ผู้ใดเฝ้าแม่ฮักผู้ใดต้องการสิลงทุนให้ลูกๆแจ้งความประสงค์มาได้ครับมีเพลงให้ มีคู่เพลงที่สิเราสิหาให้ได้หรือหาเองได้เองลงทุนเองบ่ว่าครับเดี๋ยวเราช่วยเชียร์ช่วยดัน แล้วก็มี เอ่อ มีทีมงานถ่าย เอ็ม วี ให้พร้อมในราคาถูกพร้อมผู้ใดที่พร้อมที่สิดันลูก ขันถ่าบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับได้ลอตเตอรี่อยู่พยุทธเลขหน้าหกสี่หลายเลข ออกหกเจ็ด เลขพ่อโจบ่ออกตามแต่เลขพ่อโจว่าซั่น เวลาได้โอกาสต้องรอนะครับใจเย็นๆบ่อยากสนับสนุนคนแต่ต้องดูกระแส ต้องเบิ่งกระแสพี่น้องการลงทุนเบิ่งกระแสแล้วเบิ่งจังหวะ เห็นบ่แล้วซื้อรถแห่ ซื้อรถแห่ก็ว่าจังหวะรถแห่มันมาครับ จังหวะรถแห่มันมาก็ซื้อจังหวะเสดิร์ดแบนจังหวะ ทีมงานมินิวาไรตี้มันมาก็ต้องต้องเฝ้าเฮ็ดวงครับ เอฟ ซี มานะจะรอจ้าเพลงน้องรอได้อยู่แล้วครับผมนี่คือเข้าใจครับรอรอเด้อพี่น้องเด้อ รอ น้องมานะต้องให้ น้องแกะเพลงซ้อมเพลงก่อนฟังดีๆน้องมานะร้องสำเนียงเสียงยังไม่แน่นนะ เพิ่นน่าจะมีจังหวะของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องครับ พออยู่กับ ก็อยู่กับเรามาโดน นะครับ โปรดิวเซอร์ยังสิคันเพิ่นได้จังหวะเพิ่นคุยกันเองดอกพี่น้องเพิ่นคุยกันเองเพิ่นก็สิไปเข้าห้องอัดกันเองเพราะทุกทุกอย่างมันต้องมีเวลาเวลาของห้องอัดครับค่าใช้จ่ายในห้องอัดนำ อัดออกมาแล้วมาตัดต่อจังได๋มาเฮ็ด เอ็ม วี จังได๋ลงทุนหลายครับแล้วมันบ่มีเทปขายคือสมัยแต่กี้แต่ก่อนคือผมว่านั่นล่ะ แต่กี้แต่ก่อนก็ยังว่าขายขายเทปก็พอได้เงินคืนอยู่นี่อันนี้สิไปเอานำหยังพี่น้องครับอัดแล้วแล้วแล้วเลยเด้ สนับสนุนช่วยเชียร์ทุกคนนะครับขอให้ ได้มีโอกาสศิลปินหมอลำวัฒนธรรมอีสานไม่ต้องปรับบุคลิกก่อนนะครับ ด่าเป็นคนคนเด้ออย่าด่าร่วมกันเด้อความคิดบ่คือกันว่าซั่นว่าจ้าสรุปก่อนเด้อจ้าพรชนก เอ่ออัดเพลงให้ไปอัดเลยครับจะอัดให้กอท้อก็เลยก็แล้วกัน ผมบ่เคลียร์ก็แล้วกัน แม่นครับมันก็มาลงทุนเองเลยพาไปออก จังบ่าวเอกจังซี่เราบ่ได้รอเด้พี่น้อง บ่าวเอกรัตนะครับเราลงทุนเองหมดเด้ บ่ได้รอใส่เลย ดังก็ดังคือหยังคือสร้างเราก็สร้างชื่อเสียงของเรา เออเรามีเงินมี เอฟ ซี เฮ็ดให้เราก็เฮ็ดเพลงครับ เอ่อเพลงคอนเทนต์เพลงเตยล่าหน้าลาจังซี่ เราก็เฮ็ดเข้ามาแล้วก็มี เอ็ม วี มี อันนั้นของเรานะครับโดยการผ่านทางบอร์ดเป็นผู้จัดการจัดหาให้ ทีมไล่ทีม ทีมนักแสดง บ่ได้ใส่ทุนหลายบ่ได้ใส่ทุนหลายครับเฮ็ดอยู่นี่ ข้อดีของวงสาวน้อยก็คือไม่ต้องใช้ทุนเยอะ จังเตยล้าหน้าลาจังซี่เอานักแสดงในวงก็บ่ต้องจ้างกันยาก ขอลองให้กันไปซอยจังซี่ก็เฮ็ดได้ เออเพราะฉะนั้นครับต้องรอที่จังหวะนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ใจฮ้อนอยากให้น้องน้องอัด จังหวะของน้องมานะคือบอสโจต้องมีเวลาว่างเอาตัวเอง ไปถ่าย เอ็ม วี ด้วยบอก บอสก็บอกแล้วว่าอุ๋งอิ๋งคือลูกของบอส ก็ที่จริงอุ๋งอิ๋งกว่าลูก กว่าลูก ต้องฟ้าวอัดฟ้าวเร่งบ่แม่นเด้พี่น้องครับตอนนี้กระแสมา คันสิบอกให้ฟังตรงๆคือกระแสน้องมาครับตอนนี้ กระแสน้องมาน้องก็ต้องฟ้าวฟ้าวเร่งฟ้าวเร่งฟ้าว ฟ้าวออกเพื่อเพื่อสิบ่ให้กระแสมันหาย หอบฝันมาลังหัน เมื่อกระแสมันลดเฮาก็ต้องเอาเลือกเขาซะอ้ายอัดเข้าไปจังซี่ กระแสมันนิ่งอีกก็เอาเพลง cover ของพ่อโจละจบแบบว่าเทอัดเข้าไปอีกจังซี่ เอามันเริ่ม drop ลงอีกติอัดเข้าไปครับน้ำตาอีหลาหน่อยกันไตแล้วมันขึ้นมาครับเพราะมันขึ้นมาปั๊บเพราะมันขอดขาอวย เพิ่นก็ต้องอัดนางฟ้าหน้าฮ้านเขาอีก คือยามมันลอยให้มันลอยพี่น้องอย่าปล่อย เอ่ออย่าปล่อยให้มันหาย นี่คือช่วงกระแสของการทำทำเพลง เพราะฉะนั้นนักร้องอยู่ในวงหลายกันหลายกันขันมีแต่อัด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 ออกมาเสียวไปกวางกันไว้จังไดล่ะพี่น้อง มันอยู่ที่จังหวะและเวลานะครับต้องเบิ่งการลงทุนนำเด้อว่าซั่น หยุดบุคลิกต้องดีด้วยครับถึงจะได้ใจ เอฟ ซี หลายคนบอสก็บอกแล้วว่าอีหล่าคือลูกสาวแล้วสิเพิ่นไปดันไปล่ะ ตอนนี้เราก็ดันกระแสครับเราก็ดันกระแสมีกระแสเราก็ดันไป จังลูกสาวไปออกรายการนั่นสิเหรอรายการทีวี รายการทีวีรายการโชว์ขัดอัดก็คือพี่น้องวานล่ะขันนั่งไปรายการก็มีเรตติ้งถ้าเรตติ้งขึ้น ผู้จัดเขาก็ต้องการหา กับงานมินิคือกันพี่น้องงานมินิก็ที่ได้ไปซุมื้อนี้ก็ กระแสตอบรับจากแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็ต้องไปจังซี่ สิบ่ให้ฟังบ่ได้ นัทสุรศักดิ์บุคลิกดีเสียงดีแบบนี้แหละที่ควรดันออกเพลงของนัทกับบ่แม่นบอสดันเด้พี่น้องครับเป็นของอาจารย์แดดนะครับแดดข้าวสารแลน อาจารย์แดดเป็นเป็นผู้เฮ็ดเด้อนะครับศิลปินที่มา มันมีจังหวะของมันอยู่พี่น้องครับ อาจารย์แดดข้าวสารแลนเพิ่นอัดเพลงวันเดอร์แลนด์นี่แหละค่ายเพิ่น เอ่อก็เข้ามาก็มาอัดจังซี่ครับคิดถึงประยุทธ์นะครับขอบคุณครับ